สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บของกลับบ้าน อุ้ย ไม่ใช่ ผมจะมาจัดของ เพราะว่าผมอะย้ายห้องนี้มาหนึ่งปีแล้วยังไม่มีการจัดเลย วันนี้ได้เลิกงานยามดีที่จะมาจัดของ เพราะว่าอะไร เพราะว่า นอนกินอยู่ที่ห้องนี้มาหนึ่งอาทิตย์เต็มโดยที่ไม่ได้ทำงานหาอะไรเลย เชื้อโควิดบ้าเนี่ยเขาไม่ให้ไปทำงาน ไม่ได้ติดเชื้อนะ แต่เขาไม่ให้ผมไปทำงาน ผมไม่มีงานทำ เขาบอกให้ว่าให้นอนอยู่บ้านเฉยๆ ช่วยชาติ โห จะเปจะบ้าตาย กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน อ้วนจะเป็นหมูตอนอยู่แล้ว เลยได้โอกาส เก็บห้อง เพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย เอาของมากองกองกองเนี่ย ไม่ได้จัดห้องเลย ถือโอกาสจัดห้อง โละเป็นหนึ่งอัน อีกหนึ่งถุงพี่น้อง คิดดูหนักไม่หนัก หูขาด หูขาด หนักมาก มันคืออะไรน่ะเหรอ มันคือหนังสือเรียนของผมเอง มราม วิชานี้ก็คือ <laughs> ระเบียบการรับสมัครนักศึกษา ห้าสี่ ปีนี้ก็หกสาม ปีหน้าหกสี่ เกือบสิบปีละ อันแน่น นี่คือ เว้าภาษาลาวพื้นฐานสี่ บ่ธรรมดาเด้นี่ เรียนภาษาลาวเด้อพี่น้อง เว้าได้เขียนได้ แต่พูดไม่รู้เรื่องเราก็จะเก็บลง เก็บลงไป ใส่บล็อกเนี้ย การเมืองการปกครอง ความสัมพันธ์ กฎหมายระหว่างประเทศ ถามว่าจำได้ไหม บอกตรง ถามตรง จำบ่ได้ดอก แต่ก็เก็บไว้ เออ หนังสืออ่านเล่นก็มีด้วยพี่น้อง ตำนานเจ้าพ่อ อันนั้น นี่ชอบมาก นี่ ฝรั่งคลั่งผีของไมเคิลไลท์ มันเป็น เล่มแรกที่ทำให้ผมสนใจ หลายๆอย่าง มันเป็นเหมือนเทียน ส่อง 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 ไม่รู้มันเป็นยังไง มันเหมือนแบบ จุดเทียนมาแล้วก็ส่องประกายทำให้ศึกษาเรื่องศาสนาเรื่องผีเรื่องประวัติศาสตร์ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะถ้าไม่มีหนังสือเล่มนี้ ผมก็ไม่สนใจ ไอ้ศิลปวัฒนธรรมอ่ะ มันเหมือน เหมือนอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนเรารู้ประวัติ ของเราเอง รู้ประวัติของ ชาติไทย รู้ประวัติของชนเผ่าต่างๆ ก่อนที่จะมาเป็นเชื้อชาติศาสนา หนังสือเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่จุดประกายให้ผมศึกษา ดีมากๆเลย แต่เสียดายคนเขียนตายละ แกเป็นคนอังกฤษ แต่มาอยู่ประเทศไทยโดน แกเลย แตกฉานนโมทุกอย่าง อันนี้ก็ ไปสอบกพเสร็จแล้วก็ไปสอบ ไก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ นั่งอ่าน ก็ จะไปสอบแล้ว ทีนี้เขาเลื่อนสอบ เขาก็บอกว่าให้ดูตามเน็ตเรื่อยๆนะ ก็ทีนี้ก็ดูเรื่อยๆ ดูเรื่อยๆ มันก็ไม่ประกาศห้องสอบสักที ทีเนี้ยไม่ดูอยู่ เกือบเดือนนึงอ่ะ คือมันมันเลื่อนไปนานมากเลย ก็เลยไม่ดู พอไม่ดู พอเปิดเข้าไปดูอีกทีนึง ไอ้เชี่ย แม่งประกาศผลสอบแล้วอ่ะ แล้วที่อ่านหนังสือมาทั้งเล่มอ่ะ โห เชี่ยมากเลยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เสียเวลาเปล่า แล้วก็สมุนไพร กาแฟ กาแฟนี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าเคยเป็นบาริสต้าที่ สตาร์บัค มาเอ้ย ไม่ธรรมดาเด้ ชยามิชัยเนี่ย ส่วนนี่ สเต็ก ก็เคยเป็นผู้ช่วย กุ๊กอยู่นะครับ ก็ทำอาหารพอเป็นบ้าง ก็เลยศึกษาเพิ่มเติมนะ เก็บ หนังสือเรียน ตรงนั้นเลย หนังสือเรียนหนังสือเรียน ของมอราม มอรามนี่ก็เป็นปริญญาตรีใบที่สองนะครับ ที่เห็นหนังสือของมอรามก็เพราะว่า มันเป็น เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยมันก็เลยหอบพลุพลังพลุทุลังมา สามสี่ตึกสามสี่ สามสี่หอแล้ว ก็ยังหอบต่อไปถ้าย้ายอีกก็คงต้องหอบไปด้วย ส่วน หนังสือของปริญญาตรีใบแรกก็อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเรียนจบแล้วก็มาหางานทำ ไอ้นี้ก็เลยต้องหอบต่อไป ถามว่าทำไมไม่ทิ้ง ชอบสะสมหนังสือ จะเปิดเป็นห้องสมุด ก็ชอบการทหาร ชอบดูอาวุธ นี่ก็ ไม่ได้ไปเรียนนะครับ ซื้อชีทมาอ่านแล้วก็ไปสอบเอา โอเคมากเลย Wash, wash. ทำไมนิตยสารอ่านเล่นเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ การเกษตรก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกร ชอบมากๆการเกษตร การเพิ่มผลผลิต นี่เรามี นิตยสารตัวนี้ด้วย